โอ้โห แวมไพร์ค่ะอยู่ใกล้ๆกับทารอนนะคะลงเมืองประจำของเขาค่ะรูนแต่ว่าเอาว่าเหมือนว่าจะลงมาแย่แต่ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าอีอารีนากับโฮมบอยลงทับที่กันแล้วเป็นฝั่งเดียวกันด้วยนะ
เฮ้ย พาราไดซ์เหรอขอเจิมซะหน่อยนะครับผมต้นเกมฮะมีปืนกันแบบหนึบหนับหนึบหนับฮะดีเบสหนึ่งกระบอกตรงนี้ของเจ้าเกอร์ครับแต่ว่า
มอแมนมาแล้วดิ
ใกล้สุดครับมอแมนนี่อย่างที่บอกไปฮะป้ายแดงนะกับอีไอน่า
ใช่ใช่เพิ่งย้ายมาเลยนะคะแต่ว่าล็อบบี้กับเป็นล็อบบี้ใส่อาสาได้แล้วแล้วซ้ำออกจากเกมทันทีแล้วเป็น first blood ค่ะล็อบบี้
เอ้ยจากทีมไทยผู้เล่นไทยนะฮะเอ็ก เนี่ยเอ็กโซเฟียครับอีกด้านหนึ่ง
จากอีกฝั่งนึงนึกว่าเป็น fight นี้ไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับแล้วเหมือนจะได้ลาป้าไปด้วยอีกคนหรือเปล่าเสีย2ไหมฮะอาคิวต้องรอสับภาพไปว่าไฟนี้ก็กำลังจะแบบตุยตุยฮะกำลังใกล้ที่จะแบบตอนนี้มีหวดกันหรือเปล่าด้านหน้าแต่ยังซ้ำอาคิวครับตอนนี้อีกคนหนึ่งไม่ได้แต่ว่าเสียไปแล้ว1คนแน่ๆก็อาคิว
แต่จากที่ดูปืนของ e Arena นี่คุ้มกว่านะครบมือกว่าแต่ต้องดูดีๆค่ะต้องระวัง
พร้อมนะพร้อม
grenade ปามาก่อนยังไม่โดนถือว่าเป็นเรื่องดีของเรา e Arena มอแมนดักรออยู่ฝั่งซ้ายมุม TPP รอมองอยู่
ใช่ครับ
เห็นทุกอย่าง เห็นแล้ว
ปืนเนี่ยพร้อมแน่ฮะแต่รอนายสั่งลุยนะตอนนี้
แต่กระสุนไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ ต้องเดินกันดีๆอ่ะ
<laughs> มีน้อยใช้น้อยอะ เน้นคุณภาพครับผมเดี๋ยวดูเลยว่าคุณภาพหรือเปล่าแต่ว่าสำคัญนะจังหวะรอทั้งคู่ครับคือเธอเนี่ยสั่งเธอมี่
อุ้ย เทอร์นี่เคอ้อม
อ้อมซ้ายมาแล้วครับ
โอ้โหแต่ต้องระวังนะเท่ากับว่าจะเป็นไฟ 4-3 ก่อนค่ะต้องดูจังหวะเทอร์นี่เคเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่า
โอ้โหส่งนักวิ่งตัวแทนทีมชาติไทยตรงนี้ฉีกเป้าไปแบบฉีกสุดๆนะฮะ
<laughs> ฉีกจริงแต่มอร์แมนเนี่ยดักรออยู่นานแล้วโฮมบอยก็ไม่เดินมาสักทีอีลีน่าก็ไม่เดินแต่ว่าเริ่มเดินแล้วค่ะโฮมบอยมาเดินมาตรงนี้โดนยิงไล่ที่ไปนิดหน่อยค่ะขึ้นไปด้านบนแจ้งข่าวแล้วนะมอร์แมนแจ้งข่าวแล้ว
ใช่ครับ มันแค่พยายามจะค่อยๆแบบแพ็คสี่เดินนะฮะเอาชัวร์ครับเพราะว่าด้วยความที่ของเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะกันทั้งคู่ครับการที่จะเล่นหนึ่งเสียหนึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยแต่เหมือนจะมีคนรู้ว่าเฮ้ยว่าเธอนี่เค
ไม่มีคิดไปเอง
หรือเปล่า อ๋อเหรอ
ไม่หมายถึงว่าดิบอยคิดไปเอง
อ๋อโอเค แม่สาธุนะฮะอย่าเห็นเลย
โอ้แล้วเรียบร้อยค่ะไหลตายค่ะลาป้าเป็นคิวให้กับเคนเอสไปนี่เป็น replay จังหวะขึ้นมาของล็อบบี้ที่เป็น first blood นะคะ
DBS ตรงนี้ไส้ไหลเลยนะจังหวะรอเป้านะตรงนี้ช่ำๆ
เทียบโอ้ยแต่ตรงนี้ลิมบอยโอ้โหเจอเทอร์นี่เคจริงๆด้วยแล้วมันกลายเป็น fight 2-1อะดิเทอร์นี่เคไม่นะยื้อไว้แล้วได้มาหนึ่งน็อกหนึ่งสองไม่ได้อะได้แค่น็อกเท่านั้นแล้วก็โดนซ้ำทันทีแบบนี้เพราะว่าแยกมาคนเดียว
เอ้ย ปัญหาคือเพื่อนเนี่ยจะช่วยยังไงฮะตรงนี้ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวที่จะต้องสั่งลุยเลยดีกว่าเดินเข้ามาแต่มันจะโดนมอร์แมนตรงนี้สวนมาก่อนเจ้าเกอร์ยังซ้ำได้
โอ้
DBS อยู่บนหลังคาหาตัวไม่เจอแต่น็อกสองแล้วไงดีน้องเอ้ย
โหแบ่งรับแบ่งสู้ตรงนี้อะดิกบอยยิงเหลือนัดเดียวเหลือไอ้แค่ขีดเดียวเท่านั้นเจ้าเกิดจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่าตัวพลิกมามุมนี้เขามีเป็นตีเวียดอ่ะ ไม่ไหวค่ะอีรีน่า
โอ้ผมว่าด้วยความที่คดีมันพลิกตรงตัวที่ไป lurk เนี่ยดันโดนเปิดก่อนจริงๆการตัดสินใจถือว่าดีนะตัดภาพตรงนี้เอาอีกแล้วนี่ฮะโอ้โหมีได้มีเสียกับทีมไทยเราเสียเอน่าไปแต่ว่าเป็นเอ็กโซเฟียไปได้
อ้อมอ่ะ
RQ หมดไฟเหมือนกันนะตรงนี้
โอ้โหค้ำคนเดียวค่ะ KNS สวยงามจัดๆเลยแต่ต้องปั๊มตัวเองก่อนนะถึงจะช่วยเพื่อนได้โอเคคานเข้ามา
โอ้
กลายว่าเราได้ดู2ไฟในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับอีอารีนาเนี่ยคือเข้าใจนะแต่ว่าจากที่เรามองเนี่ยเขาอ้อมไกลมากแล้วพออ้อมไกลแล้วพอไม่เดินอย่างเงี้ยกลายว่าอ่ะก็มีการแบ่งไฟได้กลายเป็นแบ่ง
<laughs> ใช่ครับ ใช่ อ่า
2-2 แต่ทีนี้ข้างหลังก็โดนข้างหน้าก็โดน
เออมันจังหวะเหมือนจะรวบเขาแต่กลายเป็นพอโดนเตะตัดขาไปข้างหนึ่งก็เรียบร้อย
ใช่เหมือนโดนแบ่งไฟเล่นเลย
นะฮะ ใช่ครับโอ้แต่เอ็กโซเฟียก็เอาเรื่องครับได้มาเหมือนกันกลายเป็นทีมไทยเราเริ่มเกมมานี่ซันฮอกนี่ถือว่าดูเดือดเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออไม่รู้ว่าแหมไปกินอะไรกันมาวันนี้เปิดวัน
อาจจะเป็นแบบว่าจังหวะเจอ AB ครั้งแรกไงแล้วบางทีมเนี่ยคือเขามีมือประจำกับตั้งใจงัดอยู่แล้วเพื่อเอาแต้ม
อ่า
อ่ะแต่ก็เกมแรกนะคะผ่านไปนะมี2ทีมที่จบไปแล้วตอนนี้14ทีม54ชีวิต
อ่ะ ใช่ครับ
นี่ดีกว่าโทดัก ดูการต่อของแทมเขาดูมีความมั่นใจมากเลยนะเขาดูแบบพึ่งพาเฟรนซี่ได้ก็อย่างที่บอกเขาเคยอยู่บูมมาด้วยเป็น IGL ที่มีประสบการณ์
ครับ
แล้วเขาบอกเลยนะว่าสไตล์ของเฟรนซี่เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่า soft boy gentle boy
อืม
แสดงว่าต้อง treat ลูกทีมแบบดีนะถ้า
มีความเป็นผู้นำแหละ
ใช่ถ้าเขาพูดแบบนี้กับหัวหน้าทีมเขาอะ
จริงอันนี้คือพูดแบบว่าไม่ได้มีจ้างมาพูดนะ
<laughs> หรือจ้างเลยเหรอ
เออ ผลงานมันตอบไงแต่ก็ต้องยอมรับ6เกมที่ทำไปเนี่ยของพวกเขาก็ถือว่าผลงานมันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นแล้วกันในซีซั่นนี้นะ
ค่ะ ใช่คะแนนฉีกมากเลยนะขึ้นมาเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่9นะคะ
เออ ในการเล่น6เกม
ใช่56คะแนนเนี่ย
ใช่ครับเยอะเยอะจริงฮะ
ถ้าเปรียบเทียบโทดักแต่ก่อนเราจะเห็นว่าบางทีเขาก็จะแบบอ่ะอยู่ในโซนข้างล่างแหละ
เหงาอ่ะ
ใช่แต่พอเปลี่ยนมาตอนนี้เป็นเซตใหม่แล้วก็บวกกับ player ที่มีประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง push หลายๆทีมเหมือนกันครับในช่วงตั้งแต่ต้นปี2025นี้มานะอย่างวอยเออหรืออะไรเงี้ยลอยอะไรพวกนี้คือแบบ
ค่ะ
หลังๆคือเราเริ่มเห็นขึ้นมาอยู่แบบ คูหัวตารางแล้วอ่ะเออไม่ใช่ทีมกลางล่างแล้วว่าเป็นทีมกลางบนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับอ่ะ นี่ก็โฉมใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับบิ๊กตอนเนี่ยนี่เขาไปเป็นไวทาลิตี้แล้วนะเออ
โอ้โห ใช่เขาโดน <laughs> เรียกว่าซื้อเข้าร่วมซื้อแล้วนะคะเป็นสังกัดใหญ่ของฝั่งทางฝรั่งเศสด้วย
ใช่ครับแม่
ก้าวไกลมองบอกว่ามองการไกลจริงๆแน่นอน
ทำทีไงให้เป็นธุรกิจนะครับตรงนี้ B2B อย่างของจริงครับผมบิ๊กตอน
<laughs>
ไม่เคยซ้ำตรงนี้โอ้โห
ใช่
แต่ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ potential เลยนะทำให้ตัวของ
อืม
Bigetron เนี่ยชื่อหรือว่า branding ยังสามารถอยู่ในวงการการแข่งอีสปอร์ตได้แบบอย่างยาวนานนะ อยู่มาได้จะร่วมๆจะ10
ใช่
ปีแล้วมั้งที่ผมเห็นนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่มานานมากๆเลยนะคะสำหรับบิกเกตอนตอนนี้ก็เป็นแบบบวกกับชื่อทีม
ใช่ครับ
Vitality แล้วเราอาจจะมีจังหวะบางทีเนี่ยอาจจะเรียก Vitality ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาถือว่าเป็นทีมเดียวกันไปแล้วนะคะจริงๆอ่ะไม่แปลกใจเพราะว่าโซนอินโดอ่ะคือคนดูแข่งอ่ะเยอะมากๆแล้วก็มีคนเล่นเกมถึง100 ล้านคน
เออแปลก
อันนี้จริงๆนะเพราะว่าคนแบบประชากรไม่ได้เขาเยอะมาก
เยอะจริงฮะเยอะกว่าไทยแล้วที่ผมรู้เนี่ยประมาณ 2-3 เท่าได้
ๆคืออย่างนี้แบบ pro player เหมือนดาราคนตามล้านบวกอ่ะ
โอ้โห
จริงแบบ ช็อก
แต่ดังจริงดังจริง
ดังมากดังมาก อ่ะแต่ว่าตอนนี้เงียบอยู่ค่ะ <laughs> เงียบมาก
ครับผมเงียบจริงฮะผ่าน2ไฟแรกไปนี่เหมือนแบบว่าโดนปิดสวิตช์ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับซานฮอก
ใช่ส่วนใหญ่หลายๆทีมก็มีพื้นที่เล่นกันอยู่แล้วนะจะมีจังหวะที่แค่แบบโซนที่ไม่มีพื้นที่อย่างเอ็กโซเฟียอย่างเงี้ยก็ต้องไปงัดสู้หรือว่าฝั่งทางพาราไดที่ต้องงัดเพื่อไปต่อแล้วตอนนี้วงโอ้โห กักข้างบนอัลฟากับด้านล่างรูน
โอ้ใจถึงพึ่งได้จัดๆตรงนี้เอาเตโก้ เอาดีเอาดีไม่รู้ว่าจะแม่กัก ห่างกันไปหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามาซ้ายล่างนี่คือมูฟมานี่คือจบเลยวงแบบนี้มีโอกาสอยู่ด้วยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าจุ่มวงฟ้ากันค่อนข้างเยอะครับตอนนี้เป็นจังหวะเคลื่อนตัวแล้วต้องตัดสินต้อง decision นิดนึงว่าจะอยู่ซีกบนซีกล่างด้วยนะถ้าวงออกมาแบบนี้
ใช่ แต่แบบนี้แวมไพร์มีโอกาสเจอกับทารอนค่ะจังหวะฝั่งทางรูน เดี๋ยวรอดูว่าไฟนี้จะเกิดขึ้นเลยหรือเปล่า
แต่วงมันแอบ1/3เดี๋ยวน้องเอ๋ยท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นด้านล่างอ่ะมีแบ่งเป็นฟากซ้ายฟากขวาอีก
ค่ะ
นะฮะมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าทีมเหลือตั้ง14ครับ
จริงแต่ด้านบนมีแค่3ทีมเองนะ เอาแล้วตรงนี้มันก็โดนน็อกไปแล้วค่ะแล้วค่ะก็โดนน็อกไป1คนเหมือนกันเอ้ารอยสะดุดเลยหรือเปล่าคะจังหวะ move มาแล้วอยู่นอก blue zone ด้วยเหลือแค่2คน
ใช่ครับแม็กนาเกี่ยวไป2แล้วเมื่อกี้เอ้าเราบ้านใกล้ๆกับทางฝั่งของแม็กนานี่ก็เหมือนจะมีโทดักอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะนี่เลยแฟนซี่สั่งให้โทดักกักบ้าเล่น 2-2 ค่ะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งทางสะพานแคมป์ชาลีค่ะควงค่ะไปน็อกคีมาได้แล้วแล้วตรงนี้ผูไปเปิดตัวเปิดใจเยอะเกินไปโดนน็อกไป1แล้วเหลือจูเคคนเดียว
เอ้าน็อกเขาด้านหน้าใกล้ๆเนี่ยได้นะแต่ซ้ำไม่ได้ไปเปิดมุมขวาเขายิงสักไกลเลยแบบนี้ มีปัญหาหรือเปล่าครับเราได้ยินเสียบนค่ะบนเขาไฮกาวเมื่อกี้มีด้านหลังกำลังจะรวบเข้ามาแบบมีแม็กหน้าแบ่งรับแบ่งสู้ยังไงดีกว่าวะเนี่ยแล้วลอยครับตรงนี้จูเคเหมือนจะหลุดมาแล้วครับพยายามจะ เนี่ยเจาะหัวสะพานเอาไว้แต่ก็ยังไปไม่ได้เพราะเพื่อนน็อกอยู่ข้างหลังโอ้โหนอนกัน3คนฮัลโหลไปแล้วบ้างจูบูโซนเอาไป 2 อีกคนนึงก็ไม่น่ารอดหรือเปล่าทรงนี้
ไม่ไหวหรอก ใช่ค่ะไม่ไหวหรอกเพราะว่าโดนยิงมาด้วยแล้วก็เลือดน้อยอยู่แล้วนะคะต้องรอดต่อไปให้ได้ค่ะจูเคแต่ว่าแม็กน่าไม่น่าให้นะ ชุบก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบครีมขึ้นมา จูเคต้องรอดูค่ะว่าเขาจะยอมทิ้งหรือเปล่าถ้าทิ้งก็คือปล่อยให้รอยรอดนะ
แล้วเหมือนรู้ อ้าวจะมายังไงชุบไปแล้วครับแล้วขับรถหนีเพื่อนเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ขยับตัวเมื่อกี้อาจจะโดนหายล่วงไปแล้วไหลตายตรงนี้เหลือคนเดียวแล้วครับรู้สึกฮะสำหรับรอย
หลอกว่าจะไปอะแต่จริงๆแล้วแต่ว่ามันลื่นเองทั้งนั้นอะจูเค ไปน็อกมาได้หนึ่งคือเหมือนใจร้อนเกินนะหลุดมาคนเดียวเพื่อนยังตามไม่ทันเลยเมื่อกี้แม็กน่า
หล่อลื่นไงอันนี้
ลื่นไป
โอ้โหดีไม่ลงน้ำนะ แต่ยังคานอยู่ตรงนี้
<laughs> อย่างนี้ไม่เสีย3นะแม็กน่า เอาละรอดูว่าจะลากไป3หรือเปล่าจูเคแล้วไฟไล่ฝั่งข้างหลังไม่ให้ชุบด้วยเอาดิ
โอ้เป็นคนชอบเนี่ยท้าชนปัญหานะเอาปัญหาเข้ามาใส่ตัวแล้วจูเคจากคดีพลิกวะเนี่ยเอ้ยจาก
ครีมค้ำได้ไหม เอ้ยเห็นแล้ว
3-1 จะเป็น
พลิกนะ
1-3 ฮัลโหล
จากที่จะต้องทิ้งเขาแต่ว่าจะมาโดนเก็บซะเองค่ะยังไงดีครีมปา grenade มารู้ตำแหน่งต่างคนต่างรู้แต่ว่าจูเคต้องยืนปั๊มยายังดีที่ปั๊มขึ้นมาพอดีโดนไป29 damage ยังไม่น็อกแต่ก็ต้องปั๊มต่อยาสุดท้าย ขึ้นมาตรงนี้อเมซอน reset กันเสร็จแล้ว แล้วมุมนี้เรียบร้อยแม็กนาไปต่อ
โอ้ถ้าไม่ไปเสียเวลากับเนเมื่อกี้นะที่ปามาเบรกจังหวะให้เติม first aid ที่เผลอๆลุกขึ้นไปยิงตัวไกลนี่
ใช่
แทบจบนะ
จริง
โอ้
เกือบไปเหมือนกันค่ะแม็กนาเมื่อกี้นี้
เอาแล้วไงครับแม็กหน้าแทบซีดนะเมื่อกี้นะแม็กหน้าไหมล่ะ
<laughs>
ไม่แม็กนี้แหละฮะแหมอามาซอบอกไม่ต้องแม็กหน้าแล้วครับพี่เอาแล้วหายไปอีกหนึ่งทีก็ตอนนี้13ครับแล้ววงต่อไปฮะสำคัญมากๆโอ้โหเหลือซีกซ้ายล่างซึ่งแบบพายอยู่ในนั้นท่านผู้ชมฮะทีมไทย
<laughs>
ETN ด้วยครับที่ขอบซ้ายไม่น่าจะมีใครต่อหลังหรือเปล่าแบบนี้
ใช่ค่ะ ประเด็นคือโซนบนเนี่ยเขาบอกว่ายึดพื้นที่กันหมดแล้วไงแต่ต้องขยับต่ออีกรอบนึงค่ะกลายว่าดีดลงมาหาแวมไพร์ไม่ต้องขยับแต่ต้องกันโซนให้ได้เพราะว่าฝั่งทางนั้นเนี่ย ETN ทารอนเนี่ยมีโอกาสทิ่มสูงมาก
ใช่ครับผม นี่ฮะละขยับตัวนิดหน่อยครับน่าจะ regroup กันเข้าไปครับแวมไพร์นูซี่ แล้วมุมนี้ฮะเอเซลเห็นหรือเปล่าก็อีเดียด้านหลังมาแล้วมีปาน้อยครับโดนเปิดน้องมาก่อนครับโยรุ ออกไม่ได้ฮะตรงนี้แล้วเพื่อนอยู่ไหนหมดวะหน้าอีเดียน
โอ้โหกระจายตัวเล่นค่อนข้างไกลนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็มีนูซี่ด้วยขับมาชิดๆเหมือนกันกับทารอนแต่น่าจะเป็นการแยกออกไปแล้วล่ะ โอ้โหแล้วมาเอาเลยรู้ว่าแยกเหรอ โอ้โหส่งอาเซลมาคนเดียวค่ะแต่ว่ายังหาไม่เจอ
ใจถึงเกิน
แต่น่าจะมาช่วยยากมากๆแล้วแหละอาจจะต้องยอมปล่อยอะ
นี่มีเพื่อน cover ให้ด้านหลังครับมันจะมั่นใจสุดๆครับว่า ETN ยังไม่ได้เรียกว่าเคลื่อนตัวมาแบบทีเดียวนะมาแค่คนเดียวฮะโอ้แต่ลูกน้องแล้วก็ตัดสินใจที่จะแยกออกมาซ้ำเลยฮะตัวผู้เล่นหนึ่งคนตรงนี้เสียไปครับ
ค่ะ
ETN
โอ้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะคะทารอนแต่ว่าแวมไพร์เองก็ได้พื้นที่แล้วค่ะในขณะที่เมื่อกี้ทารอนเนี่ย fight กับ ETN แต่ภาพมาตรงนี้
ครับผม
BTR by Vitality Snap
ยังไงอะน้องเอ้ยหลังมันไม่เปิดใช่ไหมเนี่ย
เปิดดิเซ็กซี่เลยตอนเนี้ย
โอ้โหเสียววาบเลยนะ
<laughs> ข้างหลังคือต้องระวังให้ดีนะ Snap ไปโฟกัสด้านหน้าแต่ข้างหลังนี่คือแบบเมื่อกี้โฮมบอยอ่ะอยู่กันครบ4คนนะ
คนเล่นไม่เสียวนะ
ไม่ 3 สิ
คนเล่นไม่เสียวแต่คนดูนี่ลุ้นนะลุ้นไม่ไหว
<laughs> คนดู เนี่ยดูดิมุมของอดีบอยอ่ะ
สักหน่อยไหมเพื่อนเหมือนแกน่าจะแบบนับอยู่นะแบบรอสอยทีเดียวแต่ว่ามัวแต่นับตรงนี้ไม่อยู่ให้นับแล้วไปแล้วครับบีตอน
ใช่ แต่ต้องขยับทั้งคู่นะคะเพราะว่าวงไม่ได้อยู่กับพวกเขาค่ะ BTR อย่างดีแหละที่มีรถแล้วก็ตัดสินใจออกมาแล้ว
ใช่ฮะ เนี่ยออมวงสักหน่อยฮะหมุนไกลๆฮะเน้นเอาชัวร์ BTR เกมนี้ยังไม่จำเป็นต้อง รีบร้อนแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ของไม่ค่อยเยอะนะ grenade 2 Molotov 2
แล้วเข่ามันมีคนนะน่าแล้วใครเอ่ยจ้าเอ๋
โรสแมรี่ 911 มาหรือเปล่าโรสแมรี่จะมาทวงบัลลังก์คืนหรือเปล่าหรือไงเอาว่าขำให้อยู่ไกลไกลมากๆแต่โรสแมรี่ต้องเป็นด่านหน้าสตาร์เลสเจ็บหนักมากๆแล้ว grenade มาตรงนี้ยังดีปั๊มทันแต่ว่าไปฝั่งซ้ายโดนยิงกดเลยดิ
โอ้แล้วทีมนี้เขาเน้นเล่นคนเดียวด้วยนะฮะน้องใหม่ไม่เอามาด้วยโรแมรี่อย่าจบให้อันนี้เอาพี่คิปตันครับรอขอดฝ่ายตรงนี้พลาดเลยครับแม่เสียท่าของโรแมรี่ครับเหมือนจะโดนล่อซื้อมาให้เล่นกับการหลบข้างหน้าแต่สุดท้ายพอออกข้างไปครับ
ก็โดนอยู่ดี
เสียผู้เล่นไปแบบฟรีๆเลยดีไม่เจาะ3นะเจาะคนเดียวโรแมรี่ยังดักเก็บไปได้ครับ1คน
โอ้ ใช่ค่ะถือว่า AE เมื่อกี้นี้ตัดสินใจได้ดีมากนะ วางกลยุทธ์ไว้แบบว่าพร้อมเลยทีเดียวแต่ว่าตรงนี้ BTR ออกไม่ได้
นั่นน่ะดิ
ติดอยู่โกดังแต่ว่ายังดีที่มันอยู่ในวงแต่ว่าถ้าโดนชิดอะลำบากอยู่นะ
ใช่
อาจจะต้องปูสโมกเล่นเอ้าแล้วแกงอีกแล้ว
อ้าว
โอ้
<laughs> ไปไหน
อยู่ดีไปว่า
BTR ไปไหนเมื่อกี้อ๋ออยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่างด้วยโอ้แล้ววง
เฮ้ยรอด BTR รอดแล้วกลายว่าต้องรับเอาแล้วดิแต่แวมไพร์ต้องขยับค่ะ โอ้แล้วขยับด้านหน้าโล่งนะหน้าของแวมไพร์อ่ะ
โอ้โหวงนี่คือแบบนะผมบอกเลยยิ่งกว่ากดโกรธตรงนี้แทบจะวากแล้วตอนนี้นะใครที่เป็นผู้เล่น
คือดีดบนลงกลางเข้าไปขวาเรซี่ค่ะไปได้เอาว่าน็อกมาแล้วอ้าวไปนี่ไงตัวค้ำโดนสเนปเสยเอาคืนให้เพื่อน
ใช่ครับเอาว่าตรงนี้นะฮะแหมท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ด้านบนนะลงยังไงดีกว่าครับอัลเตอร์อีโก้ผมบอกเลยว่ามีคนรอรับลูกพี่เยอะเหลือเกินครับแต่ว่าขอยิงเปิดทางซะหน่อยโรเบรี่แจกไปก่อนหนึ่งน้องครับไรไซเลนครับด้านล่าง
โรสแมรี่ค่ะมาอยู่หนึ่งน็อกแต่ว่าดูจะซ้ำได้หรือเปล่านะ แต่สไตล์ AE รู้สึกว่าเหมือนเล่นด้วยกันแต่ดูเหมือนแยกไงก็ไม่รู้อ่ะคิวคิวค่ะโดนน็อกไปแล้วแล้วโยรู้ค่ะไปได้ขี่น็อกดาวมาแต่วันนี้โรสแมรี่เกือบเหมือนกัน
เป็นการเล่น
ยังดีมีต้นไม้ให้หลบ
เหมือนกันที่ไม่เหมือนกันใช่ไหม เหมือนจะอยู่แต่ไม่อยู่แล้วนี้หันมาเหมือนจะเจอแต่ก็ไม่เจอเพื่อนตอนนี้ยังไงฮะแล้วโยรู้ทารออีกด้านหนึ่งครับแหมแม็กนาแต่ว่าพยายามจะย้ำใส่บ้านยาวไปก่อนโรแมรี่ชิดซ้ายได้ครับขอเกียร์ด้านหน้าเพราะรู้ว่าตัวไกลน่าจะถอยไปชุบเพื่อนอยู่หรือเปล่าไอเคต้องรีบนิดหนึ่งนะ
ค่อยๆขยับมาแต่ตรงนี้เป็นนอกบลูโซนนะคะยังพอแตะให้เล่นได้แต่เห็นมุมของชินแล้วค่ะ
เอาแล้วไงซีคอยไหมล่ะซีคอยและข้างหน้าอ้าว ETN ก็ไปโดนวงบีบูโซนเข้ามาน็อกแล้วทำมาอ๋อเนตกาจะดักว่าเขาเข้ามาชาร์จแต่ยังไม่มาครับไตโก้
แต่ว่าโทมัสค่ะดักการเข้ามาของกลูไปได้แล้วโนเอลโดนซ้ำทันทีจากโทมัสถือว่าเบรกได้สวยนะเพราะเมื่อกี้เขาตั้งใจมุ่งมาเลยค่ะโยรู้ได้โทมัสสวนขึ้นมาเหมือนกันแล้วลินิกค่ะไปได้ซีเกเย็นไปแล้วโทมัสโดนเก็บไปแล้วจาก Xbox
ใช่ครับน่าจะสามปาร์ตี้เติร์กันอยู่แล้วตรงนี้เนต
แต่จอใหญ่จอใหญ่
อุ้ยเอาวิ่งจะหลบมันไม่ทันครับแบซีคอย
grenade เยอะมากตอนนี้ AE คริปตันต้องหลบก่อนแต่ว่ามี grenade ส่งเข้ามาแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว Xbox โดนน็อกมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งโรสแมรี่กระโดดมาแต่เป็นชิ้นที่ใช้จังหวะประตู มุมประตูนิดเดียวคือน็อกโรสแมรี่
ผมว่าตอนนี้จากที่จะง่ายจะเป็นยากแล้ว
อย่างนี้เสียนะ AE
AE จากที่ง่ายจะเป็นยากแล้วตอนแรกเขาก็ option พลาดครับโอ้โหแต่มาเรียงๆแบบนี้เรียบร้อยเพราะว่ามีตัวไกลครับคอยยิงระหว่างบ้านตัดผ่านเมื่อกี้ครับรถแมรี่พลาดเลย เอาแล้วไงตรงนี้เสียหายครับ AE ลงจากเข่าไม่ได้ท่านผู้ชมฮะแล้วเหลือแค่10 ทีมแล้วตอนนี้สถานการณ์ก็แวมไพร์ก็ตอนนี้กำลังเปิด fight อยู่กับกรู
อุ้ยแต่ว่าแวมไพร์อยู่ครบ4คนเลยนะคะตรงนี้นี่ไงพูดถึงเห็นโทนี่เคแล้วจิมมี่เห็นแล้วแต่ว่าเฟเดเรค่ะไปเก็บด็อกกี้ออกจากเกมไป
ใช่ครับผมโอ้แล้วเนี่ยตรงนี้ชิงมาครับเหมือนจะติดหรือเปล่าครับด้านหน้าตรงกลางเนี่ยแหว่งแหว่งเอาไว้ก็โขดหินของทารอนซีดอมเหมือนจะรับมือไม่ไหวไม่เอเซลตรงนี้ยิงสวนมาครับโอริโอน็อกไปแล้วครับเคลุกพยายามจะช่วยปู smoke อยู่แล้วติดอยู่ตรงกลางหน้าตรงนั้นเนี่ยผมบอกเลยขยับยากมากครับซีดอม
ก็อย่างนี้เป็นผลดีกับแวมไพร์ป่ะเนี่ยเพราะว่าเขาดู fight กันก่อนที่ขอบวงขึ้นมาแล้วค่ะอาคูแต่ว่าจิมมี่ยังไม่มีใครเห็นมุมจิมมี่หรือเปล่า ทางบนไอดีลูกก็ ช่วยอยู่ค้ำอยู่
เหมือนเอคูจะรู้แล้วนะเพราะช้าเข้าไปอะจ้าเอเซอร์ไพรส์ไปทีครับคนหินด้านหน้าของจิมมี่ไม่รู้ก็ได้รู้ทันทีแล้วว่ามีคนอยู่นะ
คือรู้แต่ยังยิงไม่ได้อ่ะ grenade ไปเจ็บอยู่เหมือนกันค่ะจิมมี่
ต้องยิงทารอนดูดีกว่าน้องเอ้ยเพราะว่าเขาแยกเล่นแล้วก็น็อกเขาได้ก็แต่ตอนนี้ปัญหาคือเข้ามาแล้วประชิดไม่ได้เองครับทารอน
แต่โยรู้ต้องห้ามน็อกนะถ้าน็อกเกมจะพลิกทันทีแต่ว่านูซี่ไปโดนเปิดน็อกมาได้เอ้า จะ ชุบขึ้นมาได้หรือเปล่า
เร็วมากไปไปมามา9ทีมแล้วนี่สะบัดมายังไงขึ้น scope เดินเดินค่อยๆขยับค่อยๆขยับใกล้ใกล้โอ้ไม่ถึงด้วยซ้ำแหมลีออนช็อตนี้ล่วงลงไปก่อนแล้วโยรุอีกด้านโอริโอก็มีซ้อนมาน็อกเหมือนกันครับต่างคนต่างน็อกอยู่ครับอาริแอนแต่ว่าทารอนเหมือนตัวเล่นจะเหลือน้อยกว่าแล้วครับเพราะโดนซ้ำโยรุไปจะเหลือแค่2คนด้านหลังก็ลินิกแล้วก็เอเซล
โอ้โหแล้วลินิกโดน grenade ไปขาด damage เดียวแล้วประเด็นคือวงบีบหลังมาก่อนด้วยอย่างนี้ไม่รอดแล้วหรือเปล่าก็ทารอนนี่ก็คือเก่งเกิน
โอ้ถึกทนนานยังไงลินิกอะ โอ้เป็นการเติมเลือด
<laughs> ปั๊มยาขึ้นมาแบบพอดีกับที่เนตโดนเลยนะเมื่อกี้
ช่วงเวลาแบบเสี้ยววิจริงๆฮะเมื่อกี้ถ้าไม่ทันก็คือไปเกิดแล้วชาเวฟอีกด้านหนึ่งอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้า นูซี่เพิ่งชุบขึ้นมาโชเวฟน็อกไปหนึ่งแต่กาฟีโดน grenade มาจากเบรนน็อกไปแล้วลินิกไม่ได้ลีออนเอ้าสวนคืนเหมือนกันสู้มือนะเนี่ยทารอนสู้มือแอเซลเอ้าแล้วเป็นโทนี่เคเขามาแจมไฟนี้ได้แอเซลน็อกไป โหจากไกลๆแวมไพร์เข้ามาตีด้านนอก
และในบ้านในบันเทิงกันอยู่ฮะยังไงเอสพีครับกับทางฝั่งโทดักเข้าไปหลุดมาในบ้านแล้วเหมือนจะไม่รอดหรือเปล่าแบบนั้นแต่ตอนนี้เสียเวลาอยู่พอสมควรอาริอันครับจะปิดต้องรีบครับโอ้โหแล้วผู้ประกาศคำตรงนี้ทารอนหายไปเรียบร้อยครับสำหรับคนสุดท้ายที่ขอบวงด้านซ้ายฮะ
โอ้โห โดนแจไม่พักนะคะบอกเลยเมื่อกี้ทารอนแต่ว่าเบรนค่ะเข้ามาเจอกราฟี่นี่ไง เป็นสไปเดอร์แมนอยู่ด้านใน แล้วกระโดดมาชุบชับกระโดดมายังไงหนึ่ง damage ลิวก็กระโดดคืนต่างคนต่างกระโดด
สักนัดขอแค่นัดเดียวขอแค่นัดเดียวโอ้ยิงไปหลายแล้วเมื่อกี้ลูกซองแต่ไม่โดนเลยเป้าเลยไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย ถ้าได้ฉายาใหม่เลยนะกราฟี่นี่คือแบบว่าเป็นสไปเดอร์แมน
<laughs> อยู่มุมเหรออยู่มุมเหรอ
แล้วก็ปีนไปปีนมาไง
โอ้โหแม่
อะ
ล้อหลอกจัดอ่ะดูครับผมตอนนี้5ทีมนะท่านผู้ชมฮะเฮ้ยโฮมบอยแกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
จริง
ได้ไป5 kill ถึงว่าจะเหลือคนเดียวรอดมาก็ตามครับท่านผู้ชมฮะ
ถือว่าเก็บแต้มมาได้ดีในเกมนี้เหมือนกันแต่ว่าริวค่ะโดนซ้ำไปแล้วนี่ไงอารีแอนมารัวๆชเวฟไปได้เฟเดอรัลน็อกดาวน์มาโหมุมนี้ BTR อ๋อก็ยากยังแถมโดนน็อกอีกแล้วข้างหน้ายังมีโฮมบอยอีกหนึ่งคนที่เป็นงู
ใช่ครับโอ้แล้วแวมไพร์เราอย่าน้อยหน้าเล่นน้อยฮะเล่นน้อยไปถึงว่า fight น้อยแต่คอยนานนะอยู่ท้ายเกมมาแล้วจะติด top 4โดยผู้เล่นนี่ครบอยู่เลยนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเขายืน position ดีนะแวมไพร์อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดกันต่อตรงนี้ BTR จะเจอหนึ่งลุมหรือเปล่า เกเนตดักชเวฟกลับไปได้เฟเดอร์ออกจากเกมไปได้
รับ
kill มาด้วยบวกหนึ่งแต่ grenade ลูกนี้หาเรซี่ ไม่โดนยังรอดแต่สเนปด้านหลังมาโดนยิงมาจากข้างนอก
โอ้โหชิงไหนวะน่ะระเบิดเนตชิงไหนแล้วหลังมาหน้าใกล้ปาดักเข้าไว้แต่ว่าเหมือนจะไม่ทันการเลยว่าต้องจุ่มลงพื้นเลยแต่ว่าโอ้โหเข้าถึงเนื้อถึงตัวก่อนแล้วครับเลซี่ช็อตนี้ตัดสินใจค่อนข้างจะเด็ดขาดกว่าครับวิทยา2คนได้ไปต่อใน top 4นี้
โอ้โหตอนนี้โทรักเมนค่ะโดนเห็นตำแหน่งแล้วแต่ว่ามี2ทีมที่เหลือ4คนครบเลยค่ะแวมไพร์กับอารีแอนเนี่ยคือ fight มาตลอดแต่ยังไม่เสียคนเลยอ่ะแต่เรซี่โดนน็อกไปแล้วจากชเวฟค่ะยิงมาไกลๆแล้วเนี่ยจะมา steal kill แต่ว่าเป็น kill ของแวมไพร์ค่ะได้เรซี่ไป
ขอเถอะแวมไพร์บอกขอเถอะน็อกไปเยอะแล้วนะฮะแม่มีแต่โดนแย่งโดนขโมย kill ไปไม่ได้ซ้ำเลยนะผู้ชมฮะ
เฮ้ยแต่เขาก็แจมเยอะอยู่แวมไพร์อ่ะ แต่ว่าตรงนี้เปอร์เซ็นต์นี่พอๆกันเลยนะคะแวมไพร์กับอารีแอนแต่ว่าเนค่ะโดนเจอตำแหน่งอยู่นานแล้วค่ะโอริโอค่ะน็อกไปเหลือเฟนซี่คนเดียว IGL ของโทดากับ grenade จ่ายไปก่อนใส่โอริโอแล้วเต็มคำ
อุ้ย นี่ไงโอริโอไหมล่ะ
นี่แหละประสบการณ์ <laughs> โอริโอ
อ๋อโทษดี
<laughs> บิดจิมกิมเหรอ
<laughs> แหมจุ่มนมเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> โอ้โห
อุ้ย โอ้แล้วมันเป็นมุมที่เปิดก่อนไอแลนด์เหมือนจะได้ยิงฟรีด้านข้างแต่โทดักก็ไม่ได้น้อยหน้านะมาติดถึง top 3เลยทีเดียวครับแต่ตอนนี้เป็นศึก 4 vs 4 แต่ว่าสถานการณ์กเรียนเนี่ยยากตรงที่ต้องชูเพื่อนไกลนิดนึงเคลุกจะลงไปช่วยหรือเปล่าฮะ
แต่ถ้าตัดสินใจชุบจะเปิดโอกาสให้แวมไพร์ได้เดินนะคะตอนนี้ฟาวแล้วแวมไพร์ เอาละจะเป็นไก่ตัวแรกของวันนี้หรือเปล่าของแวมไพร์
ใช่ฮะโอ้แต่เหมือนจะชุบขึ้นมาแล้วนะสถานการณ์ครับ4 vs 4ครับเดี๋ยวมาดูว่าไก่นี้เป็นของใครเอ่ยท่านผู้ชมว่าแวมไพร์แล้วมีแค่3 kill ถ้าเก็บหมดสีได้เพิ่มอีกจะเป็น7นั่นเอง
ใช่ค่ะถ้าวันนี้แวมไพร์ได้ไก่ขึ้นนี่คือไก่แรกของพวกเขาแต่ว่าไปโดนน้องมาก่อนกับชูเวฟโดนระเบิดใส่หน้าจิมมี่แต่ว่าด้านล่างรู้แล้วมีโทนี่เคแต่ว่าโทนี่เคใช้ดีเบสค่ะเสยเป่าหัวจิมมี่ไปแล้วตอนนี้กลายยังไงกลายเป็นว่ายังพอสูสีกันอยู่
อุ้ยโอ้โหโทนี่เคตรงนี้ดูดระเบิดไปครับเต็มหัวแล้วมาอีกลูกโอเคลุกบอกตรงนี้ยังไงของฝาก
เมียวล่าขอแม่นๆ
อย่าเพิ่ง
ขอแค่เน็ตแม่นๆแต่เคลุกเห็นแล้วเคลุกจะมาซ้ำเอาคะแนนก่อนแต่มุมนี้ของหนูซี่ออกมาโล่งๆตอนนี้ต้องตัดสินใจเล่นแล้วแต่ว่าเคลุกเห็นตำแหน่งต่างคนต่างเห็นไซก้ายิงกดรอมาแล้วได้หนูซี่ไปอย่างนี้เหลือแค่เหมียวล่าคนเดียวแล้วเรียบร้อย
โอ้โหเป็นทางฝั่งค่อนข้างจะเคลียร์ position ได้ดีแล้วก็ reset ตัวเองได้เร็วแล้วก็มาจบกับแวมไพร์โดยที่เหมือน บีบพื้นที่มาเร็วกว่ามากนะในช่วงท้ายครับต้องยอมรับเลยด้วย
ค่ะ
space เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบนิดนึง
ใช่คือต้องบอกว่าอาริอันเนี่ย